ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งค่ะ ประเทศไทยของเรามีกลุ่มคนชาติพันธุ์ต่างๆมากมายหลากหลายด้วยกันนะคะ มีกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่น้อยเลย อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงในเขตป่า หลายๆคนเรียกเขาว่าชาวเขา แต่ปัญหาก็คือคำว่าชาวเขาเนี่ยมักจะใช้แบบมีอคตินะคะ อย่างเช่นเราเรียนกันตั้งแต่เป็นเด็กก็จะจำกันมาว่าชาวเขาเป็นพวกทำลายป่า บางครั้งคำว่าชาวเขาก็มีนัยยะแบ่งเขาแบ่งเรา หรือมีลักษณะการบอกว่าเป็นชนชั้นต่ำชนชั้นสูงทันสมัยหรือล้าสมัยล้าหลัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทบทวน วันนี้กลุ่มคนชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง เขาอยากจะบอกเล่าเรื่องราวภูมิปัญญาความคิดความเป็นอยู่ ความสัมพันธ์ระหว่างดินน้ำป่าและชีวิตของพวกเขา ไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ พร้อมๆกันนั้นก็ไปร่วมงานมหกรรมวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย บรรยากาศเป็นอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคมเป็นวันสากลของชนเผ่าพื้นเมืองทั่วโลกนะคะ มักจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลย รวมทั้งที่ประเทศไทย วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองทั่วประเทศไทยมารวมตัวกันที่ลานวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มีอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจ แต่ลึกลงไปในวิถีชีวิต ทุกกลุ่มเผชิญปัญหาที่สลับซับซ้อน และหลายประเด็นเป็นเรื่องที่สังคมไทยน่าจะได้เรียนรู้ร่วมกัน ประเทศไทยอยู่ใจกลางแผ่นดินใหญ่เอเชียอาคเนย์มีผู้คนที่มีภูมิปัญญา ภาษา การแต่งกาย วิถีชีวิตวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป จัดเป็นกลุ่มภาษาและชาติพันธุ์ต่างๆใหญ่น้อยมากกว่า หกสิบ กลุ่ม กระจายอยู่ทั่วประเทศ สำหรับกลุ่มที่อยู่ในเขตป่า โดยเฉพาะในภาคเหนือตอนบน โดยมากถูกเรียกรวมว่าชาวเขา แต่อาจารย์ยศสันตสมบัติ นักมนุษยวิทยาจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มองว่าคำว่าชาวเขามีนัยยะของอคติและการกีดกันค่ะ
คำว่าชาวเขาเนี่ยมันมันคือการกีดกันคนอื่นอยู่แล้ว คือมองเขาเป็นคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือวิธีคิดที่แยกเรากับเขาออก พอเป็นเขาเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทย และพอมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไปกล่าวโทษเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า พวกนี้เป็นแพะตลอด เวลาที่มีบางคนในกลุ่มนั้นทำอะไรไม่ดีเนี่ยก็จะใช้ชื่อกลุ่มตีตราไปเลย ซึ่งทำให้เกิดภาพในด้านลบฝังอยู่ในคนไทยเยอะแยะมาก แต่ไม่เคยมองเขาในด้านดี
นักวิชาการบางส่วนเสนอให้ใช้คำว่า กลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ในขณะที่เครือข่ายชาวบ้านกลุ่มนี้ตกลงกันว่าชนเผ่าพื้นเมืองน่าจะเป็นคำแทนตัวตนของตนเองได้ตรงที่สุด เราพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าชนเผ่า พยายามใช้คำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เพราะมีความรู้สึกว่าคำว่าชนเผ่าอาจจะมีความเป็นอคติหรือความเป็นอะไรเจืออยู่หรือไม่ พอมาฟังคนชาติพันธุ์ต่างๆ กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยรวมตัวกัน แล้วตั้งชื่องานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย เรารู้สึกทั้งทึ่งทั้งแปลกใจและอยากจะรู้วิธีคิดว่าเพราะอะไรคะถึงใช้คำนี้
ครับประเด็นแรกเนี่ยคำว่าชนเผ่าเฉยๆมันสะท้อนถึงในนัยยะความหมายที่เทียบเคียงกับคำภาษาอังกฤษที่เป็น tribe มันก็เป็นนัยยะที่หลายคนบอกว่าเป็นลักษณะ เป็นคนป่าเถื่อนเป็นคนในนัยยะความหมายเนี่ยชนเผ่าก็เหมือนถูกถูกเบียดความหมายไปในแง่ลบค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เรายังคิดว่าเป็นคำที่ต้องหาคำที่ถูกยอมรับได้โดยเราแล้วก็โดยสาธารณะได้ง่ายแล้วก็สอดรับกับกระแสสากลเรื่องของ indigenous people นี่เป็นคำใหญ่ นั่นในนิยามของ ยู เอ็น ก็ในนัยยะความหมายของ indigenous people เนี่ยมันคลุมประเด็นที่เราเป็นตัวตนของเราด้วยนั้น การแปลความหมายนะครับสองคำนี้ระหว่าง indigenous people กับชนเผ่าพื้นเมืองเป็นคำคำเดียวกันที่เราใช้เพื่อจะสร้างความเข้าใจง่ายสำหรับพวกเราเองที่เคยใช้ชนเผ่า
ชนเผ่าพื้นเมืองในแห่งประเทศไทยเนี่ยหมายถึงเครือข่ายของเราที่ครอบคลุมกี่กลุ่มอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ ตอนที่เมื่อเริ่มต้นนะครับเรามีอยู่สิบกว่ากลุ่มสิบเจ็ดกลุ่มนะครับตอนนั้นที่เริ่มเมื่อปีสองร้อยห้าสิบนะครับหลังจากนั้นเมื่อปีที่แล้วที่มีการจัดงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองเข้ามาร่วมอยู่ยี่สิบห้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ทั้งภาคเหนือส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันเริ่มกระบวนการทางภาคเหนือแล้วก็มี พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ด้วยนะครับทางอีสานก็มีนะครับเมื่อปีที่แล้วมีเผ่ายะกรูแล้วก็ทางภาคกลางรวมถึงทางซีกตะวันตกก็มีไทยทรงดำมีพี่น้องมอญ ทางตะวันออกเผ่าชองนะครับ
การจัดงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยแต่ละครั้งมีเนื้อหาหลักที่อยากจะสื่อสารต่างกันไปค่ะเช่นเรื่องสิทธิ สัญชาติ การเลือกปฏิบัติ รวมถึงวัฒนธรรม แต่ในปีนี้เน้นเรื่องการจัดการทรัพยากรเพื่อการอยู่ร่วมกับทรัพยากรดินน้ำป่าอย่างยั่งยืน ลูกหลานเยาวชนจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันบอกเล่าวิถีดั้งเดิมของคนที่อยู่ร่วมกับป่า ปกากยอผูกพันกับวิถีไร่หมุนเวียนใช้พื้นที่ป่าอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยรักษาผืนป่าให้คงอยู่มาหลายชั่วอายุคน การตั้งถิ่นฐานของม้งจะกันพื้นที่ป่าต้นน้ำเป็นป่าดงเซ้ง โดยเลือกต้นไม้สูงใหญ่ตั้งตรงเป็นที่สถิตของเจ้าป่าเจ้าเขา ล้อข่อง หรือประตูหมู่บ้าน เป็นสัญลักษณ์แห่งการดำรงเผ่าพันธุ์ของอาข่า ช่วยป้องกันไม่ให้ผีร้ายมาทำอันตราย ป่าอาปาโมฮีของลีซู เป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้าที่ดูแลหมู่บ้าน ห้ามล่าสัตว์ ห้ามตัดไม้ กลายเป็นป่าอนุรักษ์พื้นใหญ่ของชุมชน คนเมียน มีเขตป่าต้นน้ำโหเป่ยซาน ในวันขึ้นปีใหม่ ชาวบ้านจะตั้งขบวนเพื่อทำพิธีขอน้ำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยนำเกลือห่อใบตอง สอดไว้ใต้รางน้ำ การแสดงชุดนี้เป็นเพียงสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งที่ยืนยันความผูกพันของกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงกับป่าที่ตัวเองได้อาศัยพึ่งพิง
คำถามหลักที่ต้องเผชิญหน้าก็คือว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรอยู่กับธรรมชาติเพื่อเอาตัวรอด เพราะว่าคนพวกนี้เป็นมนุษย์นิเวศ เขาไม่ใช่เขาเขาไม่สามารถที่จะไปดึงเอาทรัพยากรจากที่อื่นมาใช้ได้ คนในเมืองอย่างเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นพวกที่ฝรั่งเขาเรียกว่า biosphere people เรากินกาแฟจากบราซิลนะครับ ถ้ากาแฟบราซิลมันล่มไป เราก็กินกาแฟวาวีแทน หรือว่ากินกาแฟจากอินโดแทน เราไปดึงทรัพยากรจากหลากหลายที่ แต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์พวกนี้เขาดึงได้แต่ทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาต้องรักษา ถ้าป่าเสื่อมสภาพไปเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อปริมาณหน่อไม้ ปริมาณเห็ด ปริมาณอาหารที่เขาจะเก็บหาได้ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยคนทุกกลุ่มรวมทั้งถึงคนพื้นราบด้วยจะพัฒนาวิธีคิดที่ใช้ระบบศีลธรรมเข้าไปกำกับการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ทุกกลุ่มจะมีแนวคิดอย่างเช่นเรื่องของป่าศักดิ์สิทธิ์ มงมีป่าดงเซ้ง ลีซอมีป่าป่ามูฮี ป่ากยอมีป่าสะดือ มีป่าช้าอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้พื้นที่พวกนี้ถูกกันไม่ให้ถูกย่ำยีมากจนเกินไป เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ แต่ว่าระบบการศึกษาของเราเนี่ย มันไม่มองแบบนี้เด็กก็จะมองอ๋อนี่ชาวเขา ก็อยู่บนดอยก็มองแค่นี้ แต่ไม่ได้มองลึกลงไปว่าโอ้คนพวกนี้มีมีภูมิปัญญานะเราต้องเอาเขาเป็นครูแล้วเรียนจากเขา
บ้านห้วยอีกข้าง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านปกาเกยอ วันนี้นัดกันมาบริเวณป่าต้นน้ำเพื่อทำพิธีเลี้ยงผีเจ้าป่า ชาวบ้านเชื่อกันว่า ธรรมชาติทุกอย่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแล มนุษย์เป็นเพียงผู้ใช้ประโยชน์ไม่ใช่เจ้าของ ต้องรู้จักใช้ด้วยความเคารพยำเกรง
ကွာဒီစပါ ပခကူကဲအဲလူတတာဖီတတာမာတမတတာပဒခွေကွာဒခေါကွာဒီစလီကွာဒီချကောကမုဒုကေဘာဒုကေမုဒုကေဘာထောကေတဆူညပါကောဒခေါကချီမတတမလချတတပုစနာကေဘာစာ
ป่าก็คืออย่างที่เราว่านะป่าความเชื่อส่วนใหญ่ ป่าตาเดโดป่าหรือปอเฮอป่า เชอกกราอะไรพวกนี้นะแต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษา ตรงนั้นนะมันเป็น แหล่งที่ ไม่ควรทำอะไรจริงๆดอยดอยสองลูกหรือว่ารุ่นนี้กับรุ่นนี้ดอยใหญ่ มันก็มาจะมาโชว์กัน ก็คือกิ่วตัวนี้เนี่ย สมัย สมัยก่อนก็คือว่าถ้ามันจะเป็นเส้นทางเส้นทางของเจ้าผีเจ้าป่า อาจจะเป็นเส้นทางเดินผ่าไปผ่ามาถ้าเราไปทำอะไรตัวนั้นน่ะ เราก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าถ้าเราอธิบายเป็น เป็นภาษาวิชาการก็คือตัวนั้นมันเป็นความชื้นที่จะมาจูบกัน แค่ว่าถ้าความชื้นจากดอยลูกนี้แล้วก็ดอยลูกนี้มันโจงกันแล้วก็ ถ้าเราทลายตัวนั้นอ่ะน้ำหรือว่าอะไรมันก็จะระเหยเร็วกว่าอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเรียนรู้และปรับตัวเพื่อรักษาทรัพยากรของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนอาศัยความเชื่อดั้งเดิมเป็นหลัก แต่ปัจจุบันเมื่อพิธีกรรมถูกลดทอนไปตามกาลเวลา ชาวบ้านก็มีชุดความรู้ใหม่และการจัดการทางสังคมแบบใหม่ เช่นการประยุกต์ความเชื่อทางศาสนา มาเป็นสัญลักษณ์ปกป้องทรัพยากร มีการตั้งคณะกรรมการป่าชุมชน ออกกฎระเบียบการใช้ประโยชน์จากป่า มีกิจกรรมดูแลป่าอย่างจริงจัง จัดเวรยาม ทำแนวกันไฟ และดับไฟป่า แม้จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่โจทย์เรื่องการจัดการทรัพยากรของชุมชนยากและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เพราะชุมชนไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มีแรงกดดันมากมายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางราชการเนี่ยไปเปลี่ยนเขาหมด อพยพเขาลงมาบ้าง ไปกล่าวโทษเขาอย่างผิดๆบ้าง แล้วก็เอาพืชพาณิชย์ขึ้นไปบ้าง มันทำให้การดำเนินชีวิตของเขาการใช้ทรัพยากรของเขาเปลี่ยนมากมหาศาล
บ้านป่าไผ่เป็นชุมชนม้งในตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ อัตลักษณ์อย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเมื่อเข้ามาในชุมชนม้ง คือลักษณะของบ้าน สร้างติดพื้นโดยไม่ต้องปูไม้หรือเทปูน เป็นเพราะอะไร ทีมงานพันแสงรุ้งเข้าไปขอความรู้จากผู้อาวุโสของชุมชนค่ะ
ต้องมีอะไรบ้างคะ ส่วนต่างๆของบ้านที่สำคัญของบ้านม้งอะค่ะ
สาขาของมันก็มีนี่ มีเต่าที่หุงข้าวนี่ก็มีเต่าไฟก็มีไอเสาตัวนี้ แล้วก็มีไอสก้านี่สก้าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นผีบ้านแต่แต่ดูแลครอบครัวของเรา
จะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นเนี่ยจะเป็นดินเราจะอยู่ติดดินเลย
อาจจะเป็นดิน ครับคือถ้าเป็นดินอย่างนี้เนี่ย ถ้าหน้าหนาว เราไปนอนอย่างบนเตียงเนี่ยมันหนาวแต่ถ้าเราเอาเสื่อไปปูข้างพื้นดินเนี่ยเรานอนมันจะอุ่น แล้วมันก็ทำอย่างนี้ก็เชื่ออย่างเงี้ย ก็อยู่อย่างเงี้ย
ในอดีต คนม้งเลือกตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะยิ่งสูงอากาศยิ่งเย็น เหมาะกับการทำไร่ฝิ่น แต่หลังจากที่บ้านม้งป่าไผ่เลิกปลูกฝิ่นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รัฐเข้ามาส่งเสริมพืชเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งผักและผลไม้เมืองหนาว ไร่ฝิ่นเก่าบางส่วนฟื้นคืนเป็นป่าอย่างรวดเร็ว
แค่สิบกว่าปีนี้เราก็เห็นกับตาว่าเออนี่พื้นภูมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็แบ่งอีกพื้นที่นึงเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หรือมองเรียกว่า ป่าดงเซ็ง
ลงเส้นนี่มีตั้งแต่มุงจริงมาแล้ว ดีซอก็มี โมเสือก็มี หรือว่ากลัวเขาจะมาทำลายที่ตรงนั้น มันตั้งตรงเส้นไว้ว่าเขาตั้งตรงเส้นไว้แล้วโอ้ไผ่ไปใกล้ไม่ได้เนาะ ไว้ที่เขาไม่ลุกจากเนี่ยเขาไปเยี่ยวอ่ะไปเยี่ยวใกล้ผิดเลยเยี่ยวเอาหน้าไปที่ตรงเส้นนี่นะนี่ไม่ได้ ให้ป่าอยู่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ไอ้ของเราอยู่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อ่า
บ้านม้งป่าไผ่อยู่ในเขตตำบลเดียวกับบ้านห้วยอีข้างซึ่งเป็นบ้านปกากยอ พื้นที่ใกล้กัน อยู่ในลุ่มน้ำแม่วางตอนบนเหมือนกันพึ่งพากัน แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อขัดแย้งเนื่องจากวิธีการผลิตที่ต่างกัน
คืออย่างพี่น้องมองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขา จะปลูกผัก ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดที่เขาเริ่มปลูกฝิ่น นะ ก็ปลูกผักนี่ก็มีผลกระทบต่อระบบการใช้น้ำ
พี่น้องข้างล่างก็เกรงว่าเอ๊ะน้ำจะไม่ได้ปล่อยมาแล้วมั้งอันเนี้ยเกิดเกิดจะรุนแรงเหมือนกันแหละ คือเขาก็รู้นะว่าพี่น้องมงก็จำเป็นเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็ขอช่วยกัน หรือว่าที่ผ่านมามีข้อตกลงร่วมกันหลายข้ออยู่ ขยายพื้นที่ห่างจาก ลำห้วย กี่เมตรกี่เมตรก็ว่าไปมันมีหลายๆหลายๆแบบ แล้วก็เลือกท่อท่อใหญ่ก็ลดลงหน่อยได้ไหมอันเนี้ย
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยน จากการปลูกผักเนี่ย มาปลูกผลไม้
ก็ผลไม้ก็ ก็ใช้น้ำ ลดลงคือใช้น้ำระบบน้ำนี่ก็แทบจะไม่มี
ตอนนี้คือการใช้น้ำของพี่น้องมงก็ คือน้อยลง แต่มันมีผลกระทบอีกอย่างหนึ่งคือในการขยายพื้นที่ทำกิน ที่มีความชื้นสูงเนี่ยไปให้กับพื้นที่ที่ไม่ให้แรง แล้วก็จับไปที่อีกครั้งหนึ่งอยู่ นะฮะที่เราคุยนะฮะที่บ้าน ที่หนองเต่านะ ก็มีการต่อรองทั้งสามฝ่ายพี่น้องพี่น้องเมืองกับพี่น้อง ปกยากับพี่น้องมง
ก็คือด้วยวิถีชีวิตระบบการผลิตเนี่ยที่แตกต่างกันเวลาเราอยู่พื้นที่ใกล้ๆกันเนี่ยก็อาจจะมีข้อกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าก็พยายามไกล่เกลี่ยประนีประนอมกันใช่ไหมคะอืม
ผมยกตัวอย่างเช่นบริเวณสวนของ ท่านนายกเนี่ยกำหนดให้เขาสิบไร่นะบริเวณให้เขาดูแลจัดการป่าแต่พื้นที่ข้างในเนี่ยให้เขาทำกิน ถ้าสิบปีเขาจัดการไม่ได้พื้นที่ป่านั้นฟื้นฟูให้ให้มันฟื้นฟูขึ้นมานะ ก็คือ โฉนดชุมชนเราก็ไม่ให้เขาอะ คือตัวนี้แต่ถ้าเราให้เขา เราเจ้าหน้าที่ของรัฐเราเขาเขาจะยอมรับไหม ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือตัวเป็นตัวสำคัญเราต้องมีการเชื่อมโยงต่อ
ก็จำเป็นเนาะก็จำเป็นที่ต้อง สื่อกับคนภายนอกด้วยภายในก็คง ต้องคุยกันเรื่อยๆแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยๆ ที่ดินตัวนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้กี่รูปกี่แบบมี เกี่ยวข้องกับสิทธิอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวเองว่า สิทธิของเราอยู่ตรงนี้คุณค่าของอยู่ตรงนี้
การลงพื้นที่เก็บข้อมูลของทีมงานพันแสงรุ้งที่ลุ่มน้ำวางตอนบนจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ได้เห็นมิติความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติ และได้เห็นการจัดการความขัดแย้งของชุมชนต่างชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพตัวอย่างเล็กๆภาพหนึ่งที่ช่วยให้เราเห็นถึงความพยายามในการปรับตัวของชาวบ้านเพื่ออยู่ร่วมกับทรัพยากรของตัวเอง แต่ละกลุ่มมีบทเรียน มีประสบการณ์ และต้องการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน รวมทั้งเสาะหาวิธีการ หาเครื่องมือใหม่ๆ มาใช้รับมือกับสถานการณ์ที่เผชิญหน้าอยู่ จึงเป็นที่มาของวาระการพบปะพูดคุยในงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ วันนี้เราได้เห็นกลุ่มคนบนพื้นที่สูงที่เขาผูกพันกับป่า มีภูมิปัญญาต่างๆในการที่ทำให้ตนเองได้อยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนตลอดมา แต่ว่าในระยะหลังสถานการณ์เปลี่ยนไปมากแล้วนะคะ มีการประกาศพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ซ้อนทับพื้นที่ทำกิน ซึ่งชาวบ้านอยู่กันมาเป็นร้อยๆปี ในขณะเดียวกันก็มีกระแสทุนเข้ามาในชุมชน มีแรงกดดันต่างๆ รุมล้อมเข้ามามากมาย กลุ่มคนบนพื้นที่สูงเขาจึงรวมตัวกันเป็นเครือข่าย เป็นเครือข่ายที่แสวงหาทางออก เพื่อให้ตนเองมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน พวกเขาจะทำอะไรบ้าง มีทางออกทางหนึ่งค่ะ นั่นคือนำเสนอเรื่องราวของโฉนดชุมชน เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก และเราจะนำเสนอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เรื่องราวของพันแสงรุ้งที่นำเสนอไปในวันนี้ และที่จะนำเสนอในสัปดาห์หน้าก็คือ ความพยายามหาทางออกในการจัดการสิทธิทำกินของตนเองในรูปของโฉนดชุมชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชม แต่คนที่อยากได้ ดี วี ดี เขียนจดหมายขอมาได้เลยนะคะ ที่พัน เอส อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ตู้ปนยี่สิบห้า ปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง เขียนมาว่าอยากจะได้ ดี วี ดี ชุดนี้เพราะอะไร แล้วก็นำเสนอมาด้วยว่าอยากจะดูเรื่องราวของชนเผ่าชาติพันธุ์ใดต่อไปในอนาคต เสนอมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับฟังความคิดเห็น พบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ